นี่จะเป็นการทำแปรรูปหนูเนื้อที่ตัวใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับนี่ครับ บัก2กิโลครับผม นี่เฮาเสี่ยวไปเฮ็ดหนูเนื้อนะครับเนาะ นี่คือหนูไซส์2กิโลนะครับเนาะ นี่คือความใหญ่ของมันเอื้นกะฆ่าเชื้อโควิดก่อนพี่น้องนี่ฆ่าเชื้อโควิดก่อน <laughs> ด้วยน้ำร้อนนะครับเนาะนี่วิธีการถอนขนของเฮานะครับเฮาก็จุ่มน้ำร้อนแบบนี้นะครับเนาะมันสิลกยากลกง่ายส่ำใดเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่จวดเลยวิธีการลกขนลกจังซี่เลยเด้อพี่น้องเด้อปิดปากถุงยางดี หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเด้อนี่แบบนี้เลยซีลแบบเรียบร้อยโอ้ใหญ่ครับพี่น้องแบกเอา <laughs> ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพี่น้องทุกคนนะครับเนาะเว้าผสมกันโลดพี่น้อง <laughs> ภาษาอีสานกับภาษากลางเฮาเข้าใจคือกันครับผมมื้อนี้กะก่อนอื่นที่สิไปชมคลิปนะครับจะไปชมคลิปนี้กะต้อง ขอเว้าอย่างหนึ่งก็คือว่าการเลี้ยงหนูนาของเฮาเนี่ยนะครับเนาะมันเป็น วัฒนธรรมการกินของ คนกลุ่มหนึ่งนะครับเนาะซึ่งภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือภาคใต้นะครับเนาะก็มีคนกินหนูนะครับมันเป็นวัฒนธรรมการกินนะครับเนาะซึ่งพ่อแม่พี่น้องบรรพบุรุษเฮาเพิ่นสืบทอดกันมานะครับ มื้อนี้ก็คือฟาร์มของเฮานะครับเนาะเฮาเลี้ยงหนูไว้เพื่อบริโภคนะครับแล้วก็สำหรับคนที่นะครับที่ไม่กินหนูไม่บริโภคหนูก็ ถ้าท่านไม่ชื่นชอบก็ขอให้เลื่อนผ่านไปเด้อพี่น้องเด้อคนที่รักสัตว์ก็ต้องขออภัยนำเพราะว่าคลิปนี้จะเป็นการทำ แปรรูปหนูเนื้อที่ตัวใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับเป็นหนูเนื้อสดเลยไซส์2กิโลพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับเนาะไซส์2กิโลนี่บ่มีผู้ใดเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ามีอาจสิมีเฮ็ดแล้วแต่ว่าผมบ่ทันได้เคยเห็นที่มาถ่ายลงคลิปว่าเฮ็ดเป็นหนูแบบหนูเนื้อตัวละ2กิโลนี่บ่ค่อยมีครับบ่มีเลยล่ะ เพราะว่าผมบ่เคยเห็นนะครับเนาะผู้อื่นถ้าผู้ใดเคยเห็นคนที่มาถ่ายทำคลิปลงแบบนี้ก็เอาแชร์มาให้ผมเบิ่งนำแหน่ก็อยากเห็นคือกันนะครับแต่ว่าหนูไซส์ตัวละ2กิโลนี่มันมีนะพี่น้องนะมีหลายพร้อม ครับแต่ว่า ไซส์นี้เนี่ยจะไม่มีคนเอามาทำหนูเนื้อเขาจะเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์แต่วันนี้จะเอามาทำหนูเนื้อให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าหนูไซส์ยักษ์ๆใหญ่ๆเนี่ยเป็นหนูเนื้อเนี่ยมันจะตัวใหญ่จะน่ากินขนาดไหนจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับอย่าดราม่ากันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าดราม่ากันนะครับเด้อขออภัยหลายๆพี่น้องคนที่รักสัตว์นะครับคลิปนี้ไม่ใช่การทารุณกรรมสัตว์นะครับเป็นคลิปการทำหนูเนื้อแปรรูปเป็นการให้ความรู้แบ่งปันประสบการณ์นะครับเนาะเอาไปเบิ้งหนูพี่น้องว่าสีตัวใหญ่สมคำทุ่มบอกบ่ครับผมไปเบิ้งครับ ว้ายว้าย พี่น้องเบิ้งหนูครับ ตัวใหญ่บ่พี่น้องเบิ้งข้างรถเอาพี่น้องผมสิพามาสั่ง เบิ้งว่ามันสิตัวซ้ำ2โลบ่ นะครับเนาะ นี่พี่น้องพูนแล้วครับ2โลว่าแบบนี้นี่ อ่ะนี่ครับ บัก2กิโลครับผม นี่เฮาเสี่ยวไปเฮ็ดหนูเนื้อนะครับเนาะ นี่ครับผมเอา นี่เด้อพี่น้องเด้อ รุ่นใหญ่ๆยักษ์ๆ2กิโลไปเลยพี่น้องนี่ ครับจังสีเลยแจ๋วเลยครับนี่ เอาจวดพี่น้องไปเฮ็ดหนูเนื้อครับว่าเฮาวิธีการแปรรูปเฮาสิเฮ็ดจังไดนะครับเนาะเอาไปครับ พี่น้องครับผู้ลางคนสงสัยว่าหนูใส่2กิโลนี่เห็นแต่ชั่งน้ำหนักเนาะอาจสิบ่รู้ว่ามันโตใหญ่ขนาดไหนนะครับเนาะนี่คือความใหญ่ของมันนี่ผมสิเปรียบเทียบเบิ่งกับแฟนต้านะครับเนาะขวดน้ำอัดลมนะครับแฟนต้า 1.25 ลิตรเด้อพี่น้องนะ มาเบิ่งความใหญ่มันว่ามันสิใหญ่ส่ำใด นะครับเนาะ นี่คือหนูไซส์2กิโลนะครับเนาะ นี่คือความใหญ่ของมันมันใหญ่ส่ำใดนะครับเบิ่งเอาครับผมนี่ ขวดแฟนตากับขวดกับตัวหนูครับผมส่ำนี้รอบที่แล้วที่ผมมันบ่รู้ว่าเฮ็ดลง YouTube หรือลง Facebook นะครับเนาะเป็นหนูไซส์ 1.8 กิโลนะครับแต่ว่าตัวนี้2กิโลนะพี่น้องนะเอาจวดพี่น้อง เริ่มขั้นตอนแรกของการเฮ็ดนะครับเนาะ เท่ากับขั้นตอนการแปรรูปครับเท่ากับสีแปรรูปด้วยน้ำร้อนนะครับก่อนอื่นกะฆ่าเชื้อโควิดก่อนพี่น้องนี่ฆ่าเชื้อโควิด <laughs> ด้วยน้ำร้อนนะครับเนาะนี่วิธีการถอนขนของเฮานะครับเฮาก็จุ่มน้ำร้อนแบบนี้นะครับเนาะ นี่นะครับจุ่มแบบนี้นะครับเนาะ แล้วก็ลูบดูนะครับนี่มันออกง่ายบ่นะครับเนาะนี่เริ่มโอเคแล้วเฮากะเอาขึ้นมานะครับเนาะ ลูบเบิ้งหม่องสันคอมันพอดีไปนะครับพอดีแล้วเฮากะมา ลกขนบาดทีนี้เบิ่งว่ามันสิลกยากลกง่ายส่ำใดเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่จวดเลยวิธีการลกขนลกจังซี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับนี่ มือหยุมออกจังซี่เลย นี่ครับคลิปนี้ไม่ใช่การทารุณกรรมสัตว์นะครับ หนูนาเป็นสัตว์เลี้ยงเพื่อบริโภคและธุรกิจเด้อพี่น้องเด้ออย่าดราม่ากันนะครับเด้อผมย้ำ คำนี้ตลอดเลยเพราะว่า มันสิมีคนเขามาดราม่าเนาะคนที่รักสัตว์รักหยังกะ คันเฮาบ่มักบ่หยังก็เลื่อนผ่านไปพี่น้องอย่าดราม่ากันนะครับเนาะอย่าบูลลี่อย่าดราม่ากันครับผมขออภัยหลายๆเด้อ คันผู้ใดมักผู้ใดอันนั้นกะ มักกินหนูมักเลี้ยงหนูกะฝากกดแชร์กดไลค์นำแหน่ครับผม นี่ คันลวกน้ำได้พอดีมันกะสิลกง่ายเด้อพี่น้องเด้อ น้ำบ่ร้อนเกินไปบ่เดือดเกินไปครับผม ลกขนหนูใส่2กิโลครับผม ขั้นตอนแรกฆ่าเชื้อโควิดด้วยการ จุ่มน้ำร้อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ปิดไว้เดี๋ยวสิย่านเป็นการตาย่านเกินไป <laughs> มันเกือบแล้วแล้วบ่นี่ ขั้นตอนหลังจากถอนขนเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเฮาก็สิเอาไปร่นไฟเด้อพี่น้องเด้อให้หนังมันตึงๆนะพี่น้องให้มันเป็นตะกินให้มันหอมนะครับเนาะ ตัวใหญ่มันยากตรงที่ว่า มันหนักพี่น้องจมบ่จะขึ้น เมื่อยครับผม นะครับ แล้วก็ลุกลอกออกเบิดเลยพี่น้องน้ำมันนี่ สีแล้วแล้วนี่พอมันพอ 2-3 นาทีไปนี่ เกือบ 2-3 นาทีแล้วนี่ก็ได้หนูมันตัวใหญ่แต่ว่าก็ลกง่ายอยู่พี่น้องลกบ่ยากปานใดตัวนี้ ครับมันขนอ่อนมันบ่หลายหนูตัวใดที่ขนอ่อนหลายๆนะครับเฮ็ดยากครับ ตัวนี้ขนอ่อนบ่หลายปานใดครับ มีน้อยๆแต่ว่าคันมีมันขนอ่อนหลายจังซี่เฮาก็ไปเอามีดโกนเก็บเอาครับบ่ยากนี่เสร็จแล้วเด้นี่เหลือแต่หางเนาะเหลือเก็บหางครับผม นี่ เก็บหางนี่จุ่มหางครับ จุ่มหางในระหว่างจุ่มหางแล้วก็เก็บงานไปเรื่อยๆครับเก็บงานไปเรื่อยๆนี่ โอ้เมื่อยเลยพี่น้องหนักครับ หนักมันตัวใหญ่นะ2 กิโลเนาะ <laughs> นี่ครับหนูไซส์ยักษ์นะครับหนูเนื้อสด ที่เดียวที่แรกในประเทศไทยเด้อผมว่านี่คิดว่าดอกว่าแต่ว่าก็บ่เคยเห็นผู้ใดเฮ็ดดอก <laughs> ใส่นี่เขาเจ้าเสียดายพี่น้องส่วนมากเขาเจ้าสิเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งแต่ว่าสำหรับผมแล้วนี่ ถ้าเลี้ยงไว้แล้วบ่เสื่องบ่หยังก็บ่มีผลงานก็คือทำหนูเนื้อเนาะเพราะว่าเราเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคอยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่แอวบ่ดีอย่าไปเสียดายพี่น้องบ่มีประโยชน์ครับผม ต้อง ชำแหละอย่างเดียวครับผมแปรรูปอย่างเดียวเลยนะครับ อย่าไปเลี้ยงไว้มันเปลืองค่าอาหารเฮาซื้อ ครับ พอขายได้เฮ็ดขายโลดครับผม เอา เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับขั้นตอนการ ถอนขนนะครับเนาะนี่ จังซี่เลย มาที่นี่ขั้นตอนที่2ครับผมในการ เฮ็ดหนูแปรรูปเนี่ยก็คือเฮาสิมาเก็บขนด้วยมีดโกนนะพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้นี่มาใกล้ๆครับผมขั้นตอนที่2ก็คือเก็บขนถ้ามันมีขนอ่อนขนหยังสิเฮาก็มีดโกนโกนพี่น้อง โกนออกเพราะว่าคันบัดยามไปเผานะครับเนาะคันเฮาบ่โกนขนอ่อนออกเลยนะครับเนาะขนซุมนี้ออกเลยนี่หนูมันก็สิดำครับผมมันก็สิบ่งามเนาะบัดยามซีนยามหยังอะมันก็สิบ่งามปานใดเนาะอันนี้เฮาก็ปราณีตจักหน่อยครับผมนี่ เก็บงานสักเล็กน้อยนะครับเนาะ นี่ครับโอ้ตัวใหญ่มันจับยากเด้อพี่น้องเด้อ จับพลิกหน้าพลิกหลังมือผมบ่หุ่มมันเนาะ นี่ หม้องใดมันมีขนหยังก็เฮาก็เก็บครับ แล้วก็ไปตามด้วยไฟอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ นี่น้ำหางน้ำหยังมันหมู่นี่ครับโกนออกงามๆครับนี่มายามเผาไฟมันจังบ่ดำพี่น้อง คันยามมันคันเฮาบ่โกนเลยก็ถามว่าได้บ่มันก็ได้คือกันครับเพราะว่า ของผมนี่บัดยามผมเฮ็ดกินทั้งเทื่อผมก็เผาไฟเอาเลยครับบ่ได้ยุ่งยากเด้ผมนะ เพราะว่าผมเองนี่มักกินไฟอยู่แล้วครับพี่น้องบ่ได้ซีเรียสตรงนั้นเรื่องของสีดำบ่ดำไหม้บ่ไหม้เนาะผมก็จวดเลยนี่อันนี้เสร็จเรียบร้อยนี่ เฮาก็สิมา เผาไฟพี่น้องวันนี้ให้มันหอมๆเนาะครับเนาะเอา เผาไฟเฮ็ดจังไดมาเบิ่งพี่น้องมาที่นี่นะครับเผาไฟผมก็สิเอาผ้าครับผมผ้าสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ ผ้าสะอาดเนาะเช็ดให้มันแห้งครับผม เช็ดให้มันแห้งซะก่อน เช็ดให้มันก็บ่ได้แห้งปานใดดอกแค่มันหมาดๆครับผม เช็ดให้หมาดๆเนาะเช็ดให้หมาดแล้วก็ ไฟเผาครับ ไฟแก๊สนี่ครับ พี่ครับหาซื้อที่ไหนครับนะครับเนาะแก๊สกระป๋องโลตัสเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้โฆษณาหยังให้เขาดอกบ่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมพร้อมโลตัสนะแต่ผมอุดหนุนเขา <laughs> ซื้อที่โลตัสหรือว่าร้านทุกอย่าง20 บาทหรือร้านซุปเปอร์ต่างๆที่อยู่ในชุมชนนะครับแล้วก็หัวแก๊สผมซื้อใน Lazada เด้อพี่น้องเด้อเอาจวดเผาบาดนี้ หัวแก๊สก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าใส่ทนครับผมจุดเอาแบบนี้ถ้าเป็นหัวที่กดแท็บโหลดติดเลยนะอันพังไว้ครับผมใส่มาหลายแล้วห่างมาหลายแล้วนะครับเนาะ เอาเป็นแบบนี้ทนครับผมเอา ลนไฟบาดที่นี่ นี่ครับผมใช้ผ้าสะอาดเด้อพี่น้องเด้อผ้านี่ เน้นว่าเป็นผ้าสะอาดครับผม ลนไฟหนังมันก็สิตึงเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นไหมครับ ลนไฟเลยนะครับเนาะลนไฟก็ผ้าเช็ดออกด้วยนะครับนี่ นะครับ ฮึบนี่โอ้ตัวบักไงเลยพี่น้องเอ้ย ล่นเขียงผมเลย ว่าเขียงผมใหญ่แล้ว หนูแห้งตัวใหญ่กว่าเขียงอีกนะครับเนาะ อันห้อยดำๆอยู่เขียงนั่นคือห้อยประสบการณ์นะครับนั่น <laughs> ห้อยเผาไฟครับพี่น้องบ่แม่นว่าเขียงมันสกปรกเด้ ห้อยเผาไฟห้อยเฮ็ดหนูนี่แหละพี่น้องห้อยประสบการณ์ ครับ นี่ครับเริ่มตึงๆมาเนี่ยแล้วก็สิเริ่มสวยงามนะครับเนาะ คันเอาผ้าเช็ดออกน้ำมันสิหนูมันสิสะอาดครับมันสิเช็ดขี้โคงขี้ไข่เช็ด คราบที่เฮาเผาดำๆออกน้ำนะครับเนาะมันก็สิเบิ่งสะอาดนะครับเนาะ นี่ ผู้ใดมักไฟกินไฟหลายๆเผากับเผาหลายๆครับผมเผาแต่มันตึงๆคักๆเลยนะครับเนาะแต่ว่าการเผาให้มันตึงมากจนเกินไปเนี่ยหนูมันจะตัวเล็กลงนะพี่น้องนะ <laughs> วันนี้ไปซีนแล้วลูกค้าจะว่าเอ้า หนูคือตัวน้อยแท้น้ำหนักตั้ง5 ขีดตั้งเป็นโลอย่างสิเนาะลูกค้าก็สิตีเขาได้นะครับเนาะเอาตามความเหมาะสมนะพี่น้องเด้อตามความชอบนำนะครับผม นี่เผามาแล้วก็สิเป็นเหลืองอุ้ยหุ้ยจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ เก็บให้เบิดเลยพี่น้องน้ำหางน้ำหยังมันนี่ ครับเผาให้เบิดเลย นี่ครับผมเผาให้เรียบร้อย นี่ครับ ก็ประมาณนี้บ่มัน แจ๋วหรอมั้งนี่ เอา กะพอสมควรพี่น้องนี่ นี่ครับ เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ซ้ำนี่เสร็จเรียบร้อยสำหรับการ ถอนขนล่นไฟนะครับเนาะขั้นตอนที่3แล้วสำหรับการล่นไฟนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่4นะครับเฮากะมาล้างแล้วก็แปรรูปเฮากะคือการชำแหละนะครับการชำแหละนี่ผมสิบ่เฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเข้าขั้นตอนการ ซีลสูญญากาศเลยนะครับเนาะเพราะว่าการชำแหละนี่มันก็สิดูเป็นภาพที่เป็นตาย่านเกินไปนะพี่น้อง <laughs> ก็คือจังผมว่าล่ะคันผู้ใดมักสัตว์หรือว่าบ่กินเนื้อสัตว์อีหยังนี่ก็ขออภัยไว้นำนะครับเนาะคือหนูนี่คือ มันก็คือสัตว์ที่เฮาเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคคืองัวคือควายคือเป็ดคือไก่พี่น้องเอ้ย มันก็ต้องฆ่าคือกันนะครับเนาะผู้ใดซุ่มมันประเภทว่าคอมเมนต์บ่ดีอันเด้อ อันน่าสงสารนี่หยังกันนะคันเจ้ากินเจกินแต่เนื้อบ่กินเนื้อเลยนี่ <laughs> กินแต่ผักกันจังเว้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าเว้าให้กันว่าเถอะว่าซั่นเถอะคือผู้ใดมักอีหยังอยากกินอีหยังก็กินอันนั้นไปเด้อพี่น้องเด้ออย่าผมสำคัญเลยว่าอย่าว่าให้กันเนาะเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมการกินของไผของมันเด้อพี่น้องเด้อเอา มาที่นี้ผมก็สิมาแปรรูปครับผมแล้วก็สิมาคั่วเรียบร้อยนะครับเนาะว่า อันใดออกเนี่ยอันไหนบ่ออกเนี่ยนี่คือผมได้คำแนะนำไปแล้วในคลิปที่ผมเฮ็ดการชำแหละหนูนะครับเนาะก็ไปเลื่อนเบิ่งนะครับหรือบ่ก็ถามมาใน แชทก็ได้นะครับเนาะหรือว่าใต้คอมเมนต์มาว่าอยากเบิ่งอย่างเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้เด้อพี่น้องเด้อหรือทักมาใน LINE 097 202 3275 ก็ได้นะครับเนาะหรือ Facebook หนูพุกยักษ์สกลนครเด้อพี่น้องเด้อเอาคั่วจักบาทก่อนเราไปซีลสูญญากาศพี่น้องเสร็จเรียบร้อยครับผมเฮากะ คั่วชำแหละเรียบร้อยนะครับแล้วก็ จุดใดที่มันกินได้มันมีกลิ่นนะครับเนาะเฮาก็เอาออกให้เรียบร้อยเพราะว่ามี2จุดอยู่ตรง ขาหลังนะครับแล้วก็อยู่ข้อนะครับนี่2จุดอยู่คอแล้วก็2จุดข้างหลังก็เอาออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็เราก็จะไปซีลสูญญากาศเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ บ่ใส่ถุงมืออย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อผมล้างมือเด้อครับพี่น้องเด้อ ขั้นตอนการทำหนูนี่คือ น้ำผ่านตลอดพี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อครับเด้อมาเข้าสู่กระบวนการการซีลพี่น้องซีลสุญญากาศนี่เฮาก็สิซีลแบบนี้ครับ ใส่ถุงซีลแล้วก็ใส่เครื่องซีลแล้วก็กดสตาร์ทไปเลยพี่น้องนี่ ถ้าตัวใหญ่จนล้นถุงครับ <laughs> ตัวใหญ่จนล้นถุงครับนี่ จนได้เฮ็ดอันหนางอๆข้อหักๆเอาพี่น้องเอ้ย นี่ ต้องข้อหักนี่ นี่ ครับ ต้องซอยเครื่องซีล เครื่องซีลกับนั่น อ่ะเต็มเรียบร้อย เสร็จแล้วพี่น้องทาซีลปิดปากถุงบาดที่นี่ ซีลสุญญากาศเรียบร้อยเอามันรอสัญญาณมันดังก่อน ติดเรียบร้อยครับ นี่ ครับ ซีลปิดปากถุงอย่างดี หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเด้อนี่แบบนี้เลยซีลสุญญากาศเรียบร้อยโอ้ใหญ่ครับพี่น้องแบกเอา <laughs> มันครับ นี่เอามาเบิ่งว่า ทำแล้วนะครับน้ำหนักจะได้กี่กิโลนะครับเหลือเท่าไหร่นะครับเนาะ น้ำหนักอยู่ที่โล6โล6ครึ่งนะครับเนาะก็หายไป1 2 3 4หายไปเกือบ4ขีดพี่น้องหนูใหญ่มันจะหายไปหลายครับถ้าหนูหน่อยก็สิถ้าหนูประมาณ1กิโลจะหายไป2ขีดประมาณนี้นะครับถ้าหนูประมาณ 5-6 ขีดจะหายไป1ขีดนะครับน้ำหนักชั่งหลังทำจะอยู่ที่ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้2กิโลก็จะหายไปประมาณ3ขีดก็ประมาณนี้ครับผมอยู่ประมาณนี้ครับผม นี่น้องเรียบร้อยแล้ว หนูเนื้อสดซีลสุญญากาศครับผมใส่2กิโลนะครับผมเฮ็ดแล้วก็สิเหลืออยู่เท่าไหร่ประมาณโล6กว่าๆเนาะก็ขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้องทุกคนที่ติดตามนะครับผมมีคำถามเรื่องการเลี้ยงหนูก็ยินดีให้คำปรึกษาด้วยพี่น้องเด้อทักทายกันเข้ามาได้ที่ไลน์หรือโทรนะครับใช้เบอร์097นะครับ202 3275หรือนะครับติดต่อเข้ามาที่ Facebook หนูพุกยักษ์สกลนครนะครับแล้วก็ฝากติดตามไปที่ TikTok น้ำพี่น้องคลิปบ้าๆบอๆก็เช็ดลงหันละ <laughs> ครับผมคลิปสนุกสนานเนาะเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูก็สิแทรกไปด้วยสาระความรู้น้ำนะครับสำหรับช่อง TikTok ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครครับผมเข้าไปเบิ่งได้นะครับตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่ประมาณก็แสนคนครับผมขอบคุณหลายๆทุกคนนะครับที่ติดตามกันเข้ามานํแล้วก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามในช่อง YouTube นะครับหนูพุกยักษ์สกลนคร ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe ให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาแบ่งปันเรื่องการเฮ็ดหนูแปรรูปหนูเป็นหนูที่หนูเนื้อสดที่ทำกันสดๆเลยเนี่ย เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศ ครับผมเห็นว่าใหญ่ที่สุดในประเทศเลยก็ว่าได้เพราะว่าไม่มีใครทำหนูไซส์ใหญ่ขนาดนี้ มาเป็นหนูเนื้อแบบสดๆนะครับถ้ามันไม่ตายเองเนี่ยคงไม่ได้กินนะครับหนูไซส์นี้ส่วนมากแล้วเขาจะ หวงไว้ทำพันธุ์หรือไม่ก็เลี้ยงไว้ดูนะครับถ้าไม่ผสมพันธุ์แล้วก็เลี้ยงไว้ดูนะครับเสียดายประมาณนั้นแต่ผมไม่เสียดายครับเพราะว่า หนูนาหนูเนื้อเนี่ยเราเลี้ยงเพื่อบริโภคอยู่แล้วนะครับก็ เป็นไปตามวงจรของมันเราพอถึงเวลาเราก็นำมาแปรรูปนะครับผมมีออเดอร์มาลูกค้าสั่งมาก็แปรรูปจำหน่ายนะครับขอบคุณหลายๆทุกคนที่ติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ ยกขึ้นมาเบิ่ง โอ้เหลืองอร่าม สีสดสดเลย สีสดท่านี่สีสด เหลืองอร่ามเลยครับสีขาวยกขึ้นมาเลย ใส่ลงไป ครับ สวยครับ